ครูยอนมานั่งคิดทบทวนความทรงจำของเธอก่อนที่เธอจะจบชีวิตลง ว่ามีคนให้เธอเลือกระหว่างให้เธอตายด้วยน้ำมือของเธอเอง กับการที่ตายด้วยน้ำมือของคนอื่น เธอจะเลือกทางไหน รวมถึงหัวหน้าพรรคจุนกิทำไมถึงได้รู้จักกับเธอ จากนั้นเธอก็มาหาท่านประธานเพื่อที่จะขอเข้าพบ และบอกกับท่านประธานว่าไหนท่านบอกว่าคนคนนั้นเป็นคนหน้าเหมือน แล้วทำไมหัวหน้าพรรคถึงจำฉันได้ เขาควรที่จะเป็นคนที่ไม่รู้จักฉันใช่ไหมคะ ท่านประธานเลยตอบครูยอนไปว่า เธอคงกังวลมากสินะ เพราะเธอฆ่าคนที่เขาเคยรัก บางครั้งคำพูดแห่งความเป็นจริงอาจจะทำให้บาดลึกและเจ็บปวด ครูยอนก็เลยสงสัยว่าทำไมท่านประธานให้เธอมาทำอยู่ในทีมวิกฤต ท่านประธานได้บอกว่าเพื่อให้เธอได้ทำในสิ่งที่เธอต้องการให้สำเร็จยังไงล่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูแต่ซีรีส์ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไลค์ แชร์ให้ด้วยนะคะ ผู้ช่วยอิมกำลังจับตามองผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอตอนนี้กำลังท้องอยู่ ก่อนที่เขาจะไปพบครูยอนกับจุนอุกที่ร้านกาแฟ และครูยอนก็บอกว่าตอนนี้ทีมวิกฤตต้องทำงานรัดกุมหน่อย เพราะมีถึง2เคส นั่นก็คือเป็นแฝดชายหญิง ชื่อว่าชายุนแจและชายุนฮี แต่ทว่าตอนนี้แฝดหญิงชื่อว่าชาจุนฮีมีพลังงานลบมากกว่าแฝดชาย แต่ทว่าในตอนนั้นกาแฟที่สั่งไว้ก็ได้แล้ว ครูยอนเลยให้ผู้ช่วยอิมไปเอากาแฟที่สั่งไว้ให้หน่อย ครูยอนได้พูดกับจุนอุกว่า เธออยากให้จุนอุกดูแลผู้ช่วยอิม เพราะว่าเคสนี้เป็นเคสที่ผู้ช่วยอิมอ่อนไหวที่สุด เพราะมันคือคดีล่วงละเมิดทางเพศ เราทั้ง3คนต้องมาหาวิธีการที่จะทำยังไง ที่โรงพยาบาลแฝดน้องกำลังโดนรักษาตัวอยู่จากการล่วงละเมิดทางเพศ โดยแฝดพี่ได้แอบดูห่างๆอยู่นอกห้อง ในภาพกล้องวงจรปิดที่ถ่ายในย่านฮันยอนของโซล ชายคนหนึ่งกำลังทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่งข้างทาง แต่ทันทีที่ผู้หญิงหนีเขา เขาก็วิ่งตามเธอไป และผู้หญิงที่อยู่ในภาพนี้คือยุนฮี คนร้ายติดคุก2ปีจากการพิพากษาครั้งแรก และได้รับการรอลงอาญา และพ่อแม่ของเธอก็ได้ยื่นอุทธรณ์แล้ว และพวกเราต้องทำหน้าที่ให้ความหดหู่ของทั้งสองลดลง ครูยอนสั่งให้ผู้ช่วยอิมและจุนอุกไปดูแฝดชาย ซึ่งเขากำลังประท้วงอยู่คนเดียวในเรื่องนี้ ส่วนเธอเองจะไปดูแฝดหญิงที่อยู่โรงพยาบาล ทันใดนั้นผู้ช่วยอิมก็รีบลุกไป ครูยอนจึงตัดสินใจเล่าให้จุนอุกฟังว่า ในตอนที่ผู้ช่วยอิมยังเด็ก หลังจากที่แม่ของเขาถูกลุมโทรม เธอเลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นเรื่องคราวนี้มันถึงยากสำหรับผู้ช่วยอิมมาก ครูยอนมาหาแฝดน้องและแนะนำตัวว่าเธอเป็นอัยการ ส่วนจุนอุกและผู้ช่วยอิมก็ไปหาแฝดพี่ และแสดงตัวว่าพวกเขาทั้งสองเป็นนักข่าว ที่พร้อมจะช่วยเหลือเรื่องน้องสาวของเขาเพียงแค่ว่าเขาต้องพูดความจริง ทางด้านแฝดน้องที่อยู่กับครูยอน เธอก็ไม่สนหรอกว่าจะชนะหรือแพ้ เธอไม่อยากอุทธรณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดของเธอเอง และเธอก็ไม่อยากขึ้นศาลอีกแล้วด้วย แฝดน้องบอกกับครูยอนว่าได้ยินหมดแล้วใช่ไหมคะ เรื่องราวของเธอ แต่ครูยอนก็อยากรู้เรื่องราวที่แท้จริงจากปากของแฝดน้อง เธอเลยบอกให้ครูยอนไปตามหาเรื่องราวของเธอจากทางอินเทอร์เน็ต ครูยอนบอกว่าเธอจะรออยู่ตรงนี้ ถ้าแฝดน้องพร้อมเมื่อไหร่บอกเธอได้ ทางด้านแฝดพี่ก็มานั่งเล่าทุกอย่างให้กับผู้ช่วยอิมและจุนอุกฟังว่าวันนั้นเป็นความผิดของเขา ถ้าผมไม่ปล่อยให้เธอกลับบ้านคนเดียว เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับเธอ วันนั้นเราทั้งสองต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเที่ยว แต่ก็เผอิญไปเที่ยวที่เดียวกัน น้องสาวของเขาได้เดินมาทักเขา แต่เพื่อนของเขาก็ต้องตกใจว่าทำไมฝาแฝดหน้าไม่เหมือนกันเลย เราสองคนเป็นฝาแฝดไข่คนละใบกันน่ะ จากนั้นอีกไม่นานน้องสาวของเขาก็เดินมาหาเขา เธออยากกลับบ้านและชวนพี่ชายของเธอกลับไปด้วยกัน แต่ถ้าว่าเขาดันติดลมไม่อยากกลับไปด้วยซะอีก และบอกให้น้องสาวกลับบ้านไปก่อน แต่น้องสาวของเขาก็อ้อนอยากให้พี่ชายพากลับบ้าน แต่เขาก็ตอบปฏิเสธเธอ ในขณะที่แฝดน้องกำลังเดินกลับบ้านนั้น ในกลุ่มแชทไลน์ก็บอกว่าถ้าเธอถึงบ้านแล้วให้รายงานตัวด้วย แต่ทว่าตอนนั้นเองมีชายคนนึงมาประกบเธอจากด้านหลัง แฝดน้องก็เลยคิดว่าเป็นแฝดพี่ที่ตามมาง้อเธอแน่ๆ มันไม่ใช่พี่ชายของเธอ มันคือคนร้ายและบอกให้เธออยู่เฉยๆและอย่าวิ่งหนี เมื่อเธอหาจังหวะได้เธอก็รีบวิ่งหนี แต่คนร้ายก็วิ่งตาม ในตอนนั้นเองภาพจากกล้องวงจรปิดได้จับภาพเธอได้ มันได้ทำร้ายเธอแล้วลากเธอไป แต่แฝดพี่ก็เป็นห่วงเลยส่งข้อความไปหาแฝดน้องว่าถึงบ้านแล้วหรือยัง ส่วนแฝดน้องก็ไม่ได้ตอบกลับมา เมื่อแฝดพี่มาถึงห้อง เขาก็เห็นว่าแฝดน้องยังไม่กลับมาอีก และดูข้อความที่เขาส่งไปหาแฝดน้อง ยังไม่มีการตอบกลับ บวกกับเขาง่วงด้วยจากการดื่มเหล้า เขาเลยเข้าไปนอน ในตอนเช้าพ่อเขาก็มาหาเขาที่ห้องพร้อมกับบอกว่าเมื่อคืนรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฝดน้อง ทำไมไม่ดูแลและปกป้องเธอ รู้ไหมว่าเมื่อคืนน้องสาวของแกถูกล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อแฝดพี่มาหาแฝดน้องเขาก็พยายามเค้นหาความจริงว่าใครเป็นคนทำน้องสาวของเขา แต่เธอรู้มาว่าแม่ของเธอจะแจ้งความ เธอจึงสั่งให้พี่ชายของเธอหยุดการกระทำของแม่ซะ เพราะเธอกลัวและก็อับอาย แต่พี่ชายของเธอไม่ยอมพร้อมกับบอกว่าแม่ทำถูกแล้ว คนร้ายต้องได้รับโทษ แฝดน้องก็บอกว่าถ้าในวันนั้นนายกลับบ้านกับฉันเรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น แต่ในจังหวะที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันอยู่ แฝดน้องได้เกิดภาพหลอน เห็นหน้าพี่ชายเป็นคนร้าย และภาพก็ตัดไปในวันที่เธอโดนทำร้าย เธอโดนซ้อมและจับลากเข้าไปในห้องน้ำร้าง คนร้ายบอกกับเธอว่าให้หลับตาแล้วนับ1 ถึง 1,000 จากนั้นค่อยลืมตาแล้วออกไป รวมถึงว่าเธออย่าแจ้งความเด็ดขาด เพราะคนร้ายยึดบัตรประชาชนของเธอเอาไว้ และถ้าเธอแจ้งความ คนร้ายจะบุกไปทำร้ายเธอถึงบ้าน ตามที่อยู่ของบัตรประชาชน เธอทำตามคนร้าย เริ่มนับแต่ยังไม่ถึงพัน เธอก็รีบจะออกไป แต่คนร้ายก็ดันดักอยู่ข้างนอก และก็กลับเข้ามาซ้อมเธออีก เมื่อแฝดน้องตื่นขึ้นมา เธอก็ต้องกรีดร้องกับความทรงจำในหัวของเธอ ครูยอนจึงรีบเปิดม่านเข้าไปดูเธอ และภาพก็ตัดไปที่ชั้น 3 ในการกระทำครั้งนี้จำเลยมีความผิดจริง ข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ แต่ด้วยคุณงามความดีของจำเลยที่สะสมมา และใบประกาศเกียรติคุณต่างๆ นานาที่ทำให้กับมหาวิทยาลัย รวมถึงผลการเรียนดีเด่นของเขา ในคณะแพทย์ ประกอบกับเขาไม่เคยทำความผิดอะไรเลย และมันเป็นความผิดแค่ครั้งแรก และวันนั้นเขาได้กินแอลกอฮอล์และขาดสติ ศาลให้จำคุก 2 ปี แต่รอลงอาญา อีกทั้งยังไม่ถูกควบคุมตัวทำให้ไปไหนมาไหนอิสระ แฝดพี่เล่าให้จุนอุกและผู้ช่วยอิมฟังว่า เพราะสาเหตุนี้เขาเลยมาประท้วงแทนน้องสาวของเขา การที่มันกระทำความผิดและไม่ได้ถูกคุมขังเลย เท่ากับว่ามันคือผู้บริสุทธิ์ ทั้งๆที่มันไม่ใช่ มันยังคงเล่นเกมกับเพื่อนไปเที่ยวไป hang out หรือแม้กระทั่งสั่งอาหารมากินที่ห้อง นั่นคือสิ่งที่แฝดน้องของเขาอยากทำมากที่สุด แต่แฝดน้องของเขากลับไม่ได้ทำ ทำให้ผู้ช่วยอิมที่ได้รับฟังกลับกดดันและโกรธแค้นยิ่งขึ้น ทางด้านแฝดน้องก็บอกว่ามันเป็นความผิดของเธอเอง มันเป็นความผิดของเธอเอง ถ้าวันนั้นเธอไม่ดื่มเหล้า เมื่อเธอไปเช็คอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับข่าวของเธอ มีแต่คนด่าว่าเธอว่าเธอทำตัวของเธอเอง ทั้งกลับบ้านดึก ดื่มเหล้าและแต่งตัวล่อแหลม เธอรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเธอก็พยายามฆ่าตัวตาย แฝดน้องบอกกับครูยอนว่าที่ครูยอนกำลังทำอยู่นั้น นั่นก็สร้างบาดแผลให้เธออีกเหมือนกัน ครูยอนบอกกับแฝดน้องว่าขอบคุณที่อดทนมาได้ถึงขนาดนี้ เพราะแฝดน้องคือเหยื่อที่ฟันฝ่าช่วงเวลาอันยากลำบากมาได้ และเธอก็เข้าใจกับสถานการณ์และสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมที่จะสู้ไปกับแฝดน้อง ขอให้แฝดน้องไว้วางใจเธอ ครูยอนเดินออกมาจากนอกห้องแล้วก็บอกให้พยาบาลช่วยดูแลบาดแผลแฝดน้องด้วย เธอได้มาที่ทีมเพื่อที่จะสอบถามจุนอุกว่าสถานการณ์แฝดพี่เป็นยังไงบ้าง ครูยอนบอกว่าสภาพแฝดน้องแย่กว่าที่คิดเอาไว้ เธอปฏิเสธทุกอย่างและโทษตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดฉันคิดว่าควรที่จะทำให้เธอหลุดจากความคิดนั้น จุนอุกบอกว่าแฝดพี่ก็เหมือนกันโดยเฉพาะคำพูดแรงๆที่เขาพูดใส่น้องสาวเขา เธอเลยบอกว่าพวกเรามีเวลาไม่มากกับการยื่นอุทธรณ์ในคดีนี้ งั้นเราต้องมาลองกันสักตั้ง จุนอุกได้บอกกับครูยอนว่าแฝดพี่จับตาดูผู้กระทำความผิดอยู่ตลอดเวลา ครูยอนเลยบอกว่าแล้วผู้ช่วยอิมล่ะเป็นยังไงบ้าง แฝดน้องมานั่งคิดทบทวนว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่ความผิดของเธอ เพราะเธอคือเหยื่อ จากนั้นเธอก็หยิบโทรศัพท์มาเพื่อที่จะเช็คดูอินเทอร์เน็ต แต่ก็ต้องพบว่ามีข่าวเกี่ยวกับพี่ชายของเธอที่ประท้วงเรื่องของเธออยู่ เธอจึงรับไม่ได้และไปห้ามพี่ชายของเธอ ส่วนทางด้านทีมวิกฤตก็มีสัญญาณแจ้งเตือนจากแอป Redline ของแฝดน้องที่มีพลังงานลบสูงมาก เธอจึงบอกให้จุนอุกไปหาแฝดชาย ส่วนเธอจะไปหาแฝดหญิง ทางด้านแฝดหญิงเธอก็ได้มาหาแฝดชายที่ห้อง และต่อว่าพี่ชายเธอว่าให้หยุดการกระทำบ้าๆจากการประท้วงเรื่องราวของเธอได้แล้ว จะทำให้ทุกคนรู้หรือไงว่าเธอโดนข่มขืน เธออับอายมากและให้หยุดซะ พี่ชายขอร้องให้น้องสาวใจเย็นๆและฟังเหตุผล แต่ตอนนั้นเลือดที่ข้อมือของเธอก็ได้ไหลออกมา จนพี่ชายเป็นห่วงเธอ ทางด้านทีมวิกฤตครูยอนก็มาหาแฝดน้องที่โรงพยาบาล ส่วนผู้ช่วยอิมและจุนอุกก็ได้มาหาแฝดพี่ แต่ทว่าทั้งหมดก็ไม่ได้พบทั้งแฝดพี่และแฝดน้อง และครูยอนก็ได้มาตามหาแฝดน้องที่ห้องเช่าของเธอ เห็นแฝดน้องกำลังทำร้ายตัวเองโดยการกรีดข้อมือ เธอบอกว่าการกรีดข้อมือมันทำให้ตัวเองเจ็บเปล่าๆ และมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้ดีขึ้นเลยกับเรื่องนี้ เธอถกแขนเสื้อขึ้นเพื่อที่จะให้แฝดน้องเห็นรอยกรีดข้อมือของเธอ เธอเลยบอกกับแฝดน้องว่าถ้าเธอจะกรีดข้อมือเพื่อการตายจริงๆแล้วก็ รู้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เธอก็จะตายอย่างช้าๆ จากการกรีดข้อมือของตัวเองไงล่ะ ที่สำคัญไอ้เลวนั่นมันก็ลอยนวล เรื่องนี้เธอไม่ใช่คนผิด แต่ไอ้เลวนั่นต่างหากที่ทำร้ายเธอ แล้วทำไมล่ะ เธอถึงปล่อยให้ไอ้เลวนั่นทำร้ายเธออยู่ฝ่ายเดียวไม่ลุกขึ้นมาสู้ แล้วถ้าเธอไม่ช่วยตัวเองแล้วก็ใครหน้าไหนจะมาช่วยเธอ จุนอุกและผู้ช่วยอิมก็ได้มาตามหาแฝดพี่แต่ก็ไม่พบ ผู้ช่วยอิมก็บอกกับจุนอุกว่าเขาไม่น่าที่จะอยู่ที่นี่แน่ๆ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไปที่พักของไอ้เวรนั่น ผู้ช่วยอิมได้หายตัวไปในที่พักของคู่กรณีแฝดน้อง พบว่าเขากำลังนั่งกินอาหารอย่างสบายใจ รวมถึงดูการถ่ายทอดสดการประท้วงของแฝดพี่ ผู้ช่วยอิมที่แวบหายตัวเข้ามาในห้อง ก็ไม่พอใจมันเอาซะมากๆ เห็นท่าทางมีความสุขและไม่ทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องการกระทำของมัน และเขาก็ตกใจว่าผู้ช่วยอิมเข้ามาได้ยังไง ในขณะที่เขากำลังจะโทรเรียกรปภ. ผู้ช่วยอิมก็ใส่สักหมัดสองหมัดให้รู้สำนึก ว่าคนอย่างนายมันทำชั่วและยังไม่มีสามัญสำนึกอีก แต่ตอนนั้นแฝดพี่ก็เข้ามาพอดี แฝดพี่ที่กำลังโมโหอยู่นั้นกำลังจะเข้ามาต่อยไอ้สารเลวนี่ แต่ถ้าว่าผู้ช่วยอิมห้ามเอาไว้ เขาจะลงมือเอง จุนอุกมาถึงห้องแล้วก็จะเข้าไปขวางผู้ช่วยอิมไม่ให้ทำแบบนี้ แต่ถ้าว่าแฝดพี่บอกว่าอย่าเข้าไปยุ่ง มันสมควรที่จะได้รับแบบนี้มันสมควรแล้ว จุนอุกบอกว่าถ้าเขาเป็นพี่ชายเขาจะไปอยู่กับน้องสาวอยู่ข้างๆ เพื่อให้กำลังใจไม่ใช่มาทำแบบนี้ พี่ชายฝาแฝดบอกกับจุนอุกว่าการที่ฉันและยุนฮีจะมีความสุขได้นั้น คือไอ้หมอเนี่ยจะต้องตาย อีกอย่างที่เป็นเพราะผมไม่ดูแลน้องเลยทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น จุนอุกบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของนาย แต่คนที่ต้องการนายมากที่สุดน่าจะเป็นน้องสาวของนายนะ ถ้านายรู้สึกผิดนายก็แค่เดินไปขอโทษเธอและบอกความรู้สึกที่นายมีกับเธอ นายไม่สมควรทำแบบนี้ รู้ไหมว่าอะไรสำคัญที่สุดของยุนฮี นั่นก็คือกำลังใจจากคนในบ้าน และการที่คนในบ้านอยู่เคียงข้างและพร้อมที่จะให้กำลังใจสู้ไปกับเธอ ฉันว่าตอนนี้นายควรไปหาน้องสาวของนายนะ จากนั้นจุนอุกได้เข้ามาในห้องและห้ามผู้ช่วยอิมไม่ให้ทำแบบนี้ และก็บอกกับเขาว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็ไม่ต่างอะไรจากไอ้หมอนั่น พอเถอะครับ อย่าทำแบบนี้อีกเลยนะครูยอนมาพอดีแล้วก็บอกกับผู้ช่วยอิมว่าเราต้องจับไอสัตว์นรกนี่ไปขึ้นศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาโทษมันอย่างสาสม และครูยอนก็เดินเข้ามาหามันพร้อมกับบอกว่าไหนๆมันก็จะโดนลบความทรงจำอยู่แล้วครูยอนก็ล่อไปสักป้าบเอาให้มันสูญพันธุ์ที่ศาลอาญา ครูยอนเธอได้เป็นทนายฝ่ายโจทก์เพื่อยื่นฟ้องฝ่ายจำเลย ฐานล่วงละเมิดทางเพศ โดยที่มีข้อความว่าฝ่ายโจทก์ไม่ได้เต็มใจกับการกระทำครั้งนี้ของฝ่ายจำเลย และฝ่ายจำเลยก็คุกคามย่ำยีและฝืนใจฝ่ายโจทก์เพราะฉะนั้นถือว่ามีความผิดตามกฎหมายอาญาของกรุงโซล ในที่สุดครูยอนก็ได้ว่าความชนะ และศาลก็สั่งจำคุกจำเลย โดยไม่รอลงอาญา แฝดน้องและแฝดพี่ก็มาขึ้นศาลด้วยเพื่อที่จะรับฟังการตัดสิน และเธอก็ได้ขอบคุณแฝดพี่ที่เอาตัวเธอมาเพื่อฟังคำตัดสินนี้ ถึงแม้ในใจเธอไม่อยากมาพบหน้ามันก็ตาม และเธอก็ขอบคุณพี่ชายของเธอ ส่วนแฝดพี่ก็บอกว่าฉันขอโทษที่ไม่ได้ดูแลเธอเป็นอย่าง หากฉันไปกับเธอในคืนนั้น เรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าแฝดน้องให้อภัยแฝดพี่เสมอ และก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอด ทั้งสองพี่น้องก็ปรับความเข้าใจกันเป็นอย่างดี ครูยอนบอกกับจุนอุกว่าเธอไม่เคยเห็นผู้ช่วยอิมเป็นแบบนี้มาก่อนเลย จุนอุกก็บอกว่าชักเป็นห่วงผู้ช่วยอิมซะแล้วสิ และครูยอนก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงผู้ช่วยอิมไปหรอก เขาโตแล้วนะ ในระหว่างทางที่โดนควบคุมตัวจะไปฝากขังกับคุก จุนกิได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกกับไอ้หมอนั่นว่า อีก10 นาทีนายจะหัวใจวายตาย แต่ไหนๆนายก็จะตายแล้ว งั้นเลือกตายแบบนี้ให้นายก็แล้วกัน คงไม่เป็นอะไรหรอกนา และผู้ช่วยอิมก็ได้มาดูแฝดพี่และแฝดน้องที่กำลังมีความสุขในการติวหนังสือกัน แล้วจู่ๆภาพก็ตัดมาที่อดีต มีเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งมาหาแม่แล้วก็บอกแม่ว่าเพื่อนๆต่างล้อเลียนชื่อของเขา เพราะว่าชื่อของเขามันแปลกประหลาดซะเหลือเกิน แม่ของเด็กน้อยช่างยิ้มแย้มอ่อนโยนและใจดีพร้อมปลอบลูกว่า ชื่อของลูกไม่ได้แปลกเลย แล้วมันก็มีความหมาย เธอเลยเขียนชื่อของลูกชายของเธอ และบอกความหมายให้กับเขารู้ ระยู แปลว่าสูง ส่วนกู แปลว่าช่วยเหลือ นั่นคือชื่อของลูกนะ ระยูกู และ EP ที่ 10 ก็จบลง